บุฟเฟ่วันแรกวันนี้นะคะทุกคนก็จะมี mission ให้กับพี่จิ๊บและน้องนาน่านะคะ พี่จิ๊บแล้วก็น้องนาน่านะคะถ้าถามพี่จิ๊บก่อนบุฟเฟ่ของเรามีกี่ราคาคะลูก
มี2ราคาค่ะ
มีราคาอะไรบ้าง
299แล้วก็อันนี้199
ใช่ค่ะก็คือใครนะคะอยากได้199ก็ไซส์เล็กตัวนี้เลยนะคะส่วน299คือไซส์ใหญ่นี้ซึ่งไซส์ไหนคุ้มคะนาน่า
ไซส์นี้อยู่แล้วจ้า299จ้า
คือคุ้มมากเมื่อเช้าลูกค้าเนาะเลือกไปกี่บาท
1,030 บาทค่ะ
แรง มากจ่ายแค่299นะจาก1,030วันนี้พี่ก็เลยนะคะมี mission ให้2คนนะคะก็คือ299ตัวเนี้ยนะทุกคนแข่งทั้ง2คนแข่งกันใครคุ้มกว่ากันอยากให้ทุกคนเลือกแบบว่านะด้วยใช้แบบความสามารถตัวเองทำยังไงก็ได้ให้299คุ้มที่สุดนะคะอ่ะเริ่มกันเลยสู้ไม่สู้
สู้ค่ะ
ใครชนะใครชนะคิดว่า
ฉันอยู่แล้ว
<laughs> พี่จิ๊บว่าใครชนะ
ฉันอยู่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
จะบอกเลยนะคะว่าลูกค้ามาเลือกฉ่ำกันมากๆ แนะนำว่าใครมาก่อนได้ก่อน
คนที่ได้เปรียบที่สุดก็คือคนที่มาก่อนนะคะห้ามช้าเลยและนี่ก็คือการแข่งขันที่ดุเดือดมากๆนะคะกะว่าซื้อจริงเลยอันนี้กติกาของเรานะคะคือทุกคนต้องรูดซิปได้นะถึงจะเป็นอันที่ complete นะคะถ้ารูดไม่ได้คือไม่จบนะคะลูกแม่ ผ่านมาแล้ว50 ปี ก็ยังไม่เสร็จนะคะ และนี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าสมมติว่าทุกคนสามารถรูดซิปได้แบบนี้ก็คือคุ้มมากสำหรับของน้องนาน่าและของพี่จิ๊บถูกต้องตามกติกานะคะก็คือมีการรูดซิปปิดเรียบร้อยแล้วคราวนี้นะคะเดี๋ยวพี่จะให้สองคนสลับกันขี่นะคะพี่จิ๊บขี่ของนาน่านาน่าขี่ของพี่จิ๊บแล้วก็มาดูกันนะคะว่าใครจะชนะในแมตช์นี้นะคะดูฉ่ำมากของนาน่าเอาแต่ของแพงเวอร์ส่วนอันนี้ก็ของพี่จิ๊บนะคะก็จุกเช่นเดียวกันแต่ว่าแมตช์นี้มันต้องมาดูที่ราคาว่าใครเลือกผลิตภัณฑ์ที่แพงกว่ากันนะคะ สูสีกันมากแม่ ตื่นเต้นและนาน่านะคะผู้เอาแต่ชิ้นใหญ่ๆบางทีชิ้นใหญ่ก็ไม่ได้ว่ายอดเยอะเสมอไปนะคะ ของนาน่าได้814นะคะไปจบที่ราคา 1,019 บาทนะคะ ลอดมาตบมือตบมือเลย ลาผู้ชนะในแคมเปญนี้ได้แก่ พี่จิ๊บนะคะ ถามสองคนสนุกไหมคะแคมเปญนี้
สนุกมากค่ะ
รู้สึกยังไงคะได้เป็นผู้ชนะ
ตื่นเต้นดีใจเป็นผู้ชนะ
<laughs> เทคนิคคืออะไรคะ
ก็หยิบของชิ้นเล็กๆแต่ว่าหลายชิ้นสักหน่อย ถ้าชิ้นใหญ่อะเราจะได้น้อย
สัมภาษณ์คนแพ้บ้างอะ รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกเสียใจ
ทำไมถึงแพ้คิดว่า
ก็น้องหยิบแต่ชิ้นใหญ่ๆ มันเลยใส่ได้น้อย ใช่
โอเค ไม่เป็นไรนะคะ น้องๆคนไหนคิดว่าตัวเองเลือกเก่งก็มาเลยนะคะที่อักษราของเรา วันที่นี้ถึงวันที่ 15 นะคะพฤศจิกายน แต่ว่าถ้าของหมดก็คือปิดร้านแล้วเหมือนกันนะคะฉะนั้นรีบมาตามกันด่วนๆเลยค่ะ